ก็สวัสดีนะครับทุกท่าน วันนี้ผมก็ได้นำเป็นพระสมเด็จอีกสักพิมพ์ทรงหนึ่งนะครับ มาให้ได้ดูแล้วก็ ให้ได้ วิเคราะห์ตามด้วยกันนะครับ พระสมเด็จพิมพ์นี้นะครับ เราจะเรียกว่าเป็นสมเด็จบางขุนพรหม ก็ได้ นะครับ แต่บางครั้งนะครับ เราก็ต้องดูว่าสมเด็จบางขุนพรหมเนี่ยองค์ประกอบมีอะไรบ้างนะครับ สำหรับพระองค์นี้เนี่ยนะครับ เราดูดีๆเผินๆนะครับเพราะผมดู จากลักษณะแล้วก็การแช่น้ำแล้วนำขึ้นมานะครับ เพื่อปัดคราบฝุ่นออกนะก็ ถือว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงให้ผมได้เห็นเยอะแยะเลยนะครับ คราบขาวๆอย่างเงี้ยนะครับ เป็นคราบเชื้อรานะที่เกิดขึ้นกับองค์พระ นะครับ แล้วก็คราบสีน้ำตาลเนี่ยนะครับเห็นไหมครับเนี่ย แล้วก็เห็นขึ้นมาหนึ่งก็คือเป็นนี่จะเป็นลักษณะของคราบ นะที่อยู่ในความชื้นและก่อให้เกิดเป็นแบบนี้นะครับ นะดูด้านหลังนะครับ สำหรับด้านหลังเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นเป็นแบบ มีคล้ายๆเป็นรอยขย่นขย่นขย่นนะฮะ แล้วก็จะมีตัวหนังสือเป็นสีแดงๆนะฮะตัวนี้นะครับ ผมปัดคราบออกตรงนี้ผมถึงได้เห็นตัวหนังสือนะเป็นสีแดงๆขึ้นมานะครับ เพราะว่าตัวหนังสือเนี่ยนะครับเขาต้องเซ็นก่อน นะฮะ ถึงจะลงกรุนะฮะแต่ถ้าเซ็นทับคราบกรุแล้วปัดออกเนี่ยไม่ใช่นะครับ ก็เหมือนกับตายางนะครับ ต้องปั๊มตั้งแต่ตอนออกจากวัด คราบกรุจะต้องทับถมลงไปเวลาเราปัดเราถึงจะเห็นนะครับ สำหรับพระองค์นี้เนี่ยนะครับ ผมก็อยากจะนำเสนอด้วยว่า พระเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ ดูหลังเนี่ย นะเราก็รู้เลย ว่ามีความเก่ามีอายุอานามประมาณกี่ปีกี่ปีนะครับ ขอบ นะก็ดีนะขอบแน่นนะครับ จะไม่ค่อยมีโพรงเหมือนพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ถ้าเป็นพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยจะไม่ค่อยมีโพรงสังเกตเห็นขอบเส้นไหมฮะนี่ เขากดจากหลังไปหน้านะครับ เห็นไหมฮะเราจะเห็นขอบ เวลากด เราจะเห็น เห็นไหมครับเป็นสันเลยนะครับเนี่ย ทั้งสองฝั่งเห็นไหมครับ เราดูใต้ฐานครับ การตัดนะเห็นไหมครับ ก็จะมีมิตินะครับ พิมพ์ทรงนะครับ ก็ดูสวยงาม ดูได้มิติได้ระดับนะครับสำหรับพระองค์นี้นะครับ ผมได้นำมาลงเสนอให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันว่า ความน่าจะเป็นความเก่านะอยู่ประมาณบางขุนพรหมปีไหนนะครับ แต่ทุกวันนี้นะครับ ถามว่าเยอะไหมนะของเก๊นะเยอะ แต่ต้องดูนะฮะ ต้องดูต้องแยกนะครับ ความน่าจะเป็น ความเก่า รวมถึงเราต้องดูพวกมวลสารนะครับ ส่วนประกอบของการทำเป็นองค์พระขึ้นมานะ ทำด้วยอะไรบ้างนะครับ เราต้องดูต้องอ่าน นะให้เป็น นะครับบางคนบอกว่าดูหลังอย่างเงี้ยแท้เลยนะครับ ผม ไม่การันตีนะดูหลังแล้วแท้เลยแบบนี้นะฮะแต่แบบนี้ก็คือ ก็ต้องให้มีมิติ ใช่ไหมครับ ถามว่า เขาทำเก่าแบบนี้ได้ไหมได้ครับ แต่ก็ จะทำให้ดูแบบคลาสสิกเก่าลึกๆอย่างนี้ไม่ได้นะครับ สำหรับพระองค์นี้ก็ ผมนำเสนออยากให้ทุกคนได้พิจารณาร่วมกัน นะครับ ใครมีความคิดเห็นที่ต่าง หรือใครมีความคิดเห็นที่แบบ ไปแนวทางไหนก็ลงคอมเมนต์ได้และไม่ว่ากันนะครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็สวัสดีทุกท่านแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ